เจ้าหน้าที่ดับเพลิงช่วยกันดับไฟที่กำลังลุกไหม้รถบัสปรับอากาศ 2 ชั้น ที่เกิดอุบัติเหตุยางระเบิดแล้วเสียหลักพุ่งชนเกาะกลางถนน จนเกิดไฟลุกท่วมบริเวณถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าถนนรัตนาธิเบศร์ ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลากว่า 45 นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ขณะที่รถบัสได้รับความเสียหายทั้งคัน จากการตรวจสอบด้านหลังของรถพบศพของนางสาวชนธิดา โชคสะสมนิธิภพ อายุ 32 ปี ถูกไฟคลอกไหม้เกรียมเป็นตอตะโก ขณะที่คนขับคือนายนวัชสันต์ โชคสะสมนิธิภพ อายุ 43 ปี สามีของนางสาวชนธิดา ได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกนำส่งโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ นายนวัชสันต์พร้อมภรรยาและนายเอกนามสมมุติ เด็กติดรถรวม 3 คน ได้วิ่งรถออกมาจากอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี เพื่อจะไปรับนักเรียนโรงเรียนหอวังนนทบุรี ไปทัศนศึกษายังวังโบราณจังหวัดสมุทรปราการ ระหว่างวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุ ยางขวาล้อหน้าเกิดระเบิดเสียงดังสนั่น จนตัวรถครูดไปกับเกาะกลางถนนจนเกิดประกายไฟ ลุกจนไหม้วอดทั้งคัน พลเมืองดีที่ผ่านมากับนายเอกช่วยกันดึงร่างของโชเฟอร์ออกมาได้ แต่ไม่สามารถช่วยนางสาวชนธิดา ที่นอนหลับอยู่หลังเบาะรถตอนท้ายได้ทัน จนถูกไฟคลอกตายอย่างอนาถ